สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ ก็กลับมาที่ โชคธนพัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ของอบตวันเพ็ญนะครับ ที่ขึ้นอยู่หัวคลิปนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ สนใจถ่ายคลิปก็ add ไลน์ไว้นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อวันเพ็ญแซ่เรานะคะ อยู่หมู่สามบ้านหัวดงค่ะ ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทันค่ะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์เลยนะ
ศูนย์แปดหกค่ะ สองศูนย์เก้า เจ็ดแปดเจ็ดห้าค่ะ
ครับวันนี้เรามีเปิดยังไงมั่งครับ
เออมีเปิดสองตัวนะคะ เปิดจองกับอีกตัวหนึ่งพร้อมจับอะค่ะ
อ๋อ อ่ะเรามาดู ลูกแอร์ก่อนว่าเราจะเปิดจอง
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะเพิ่งคลอดได้ยี่สิบวันค่ะ คลอดได้ยี่สิบวัน
เป็นลูกพ่อไหนครับเนี่ย
เป็นลูกของภูตะวันนะคะ ของครูปรีชาค่ะ
โอ้ภูตะวันนะครับอยู่ที่ข้อของครูปรีชา
อันเนี้ย อ่า ค่ะ
ภูภูตะวันเนี่ยเป็นเหล่าไหนครับ
เออเป็นเหล้าของอบตฤทธิ์นะคะ
เราเราอบตฤทธิ์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เป็นเหล้าของอบตฤทธิ์อันนี้เพิ่งคลอดยี่สิบวัน
อืม อันนี้อันนี้ทับจริงใช่ไหมเนี่ย
ทับจริงค่ะ
ทับจริงนะครับเป็นเพศอะไรครับ
ค่ะ เป็นเพศผู้ค่ะ
เป็นเพศผู้เนาะ
ค่ะ
ประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวันค่ะ
เออเปิดจองเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดจองไว้ที่แปดหมื่นห้าค่ะ
แปดหมื่นห้านะครับ
ค่ะแปดหมื่นห้า
โอ้โหนู่นแม่ครับอุ้ยแม่นี่ชื่อแม่อะไรนะ
แม่บัวลอยค่ะแม่เนี้ย
อืมส่วนสูงแม่ก็ประมาณ
ร้อยสี่สี่สี่ห้าค่ะ
สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าตัวเนี้ยค่ะ
นี่แม่อย่างใหญ่เลยครับ เห็นแม่แล้วก็เห็นลูกด้วยนะครับสำหรับภูตะวันนะครับอยู่ที่ข้อของครูปรีชานะครับ ผมเคยไปถ่ายอยู่ครั้งหนึ่งนะครับคลิปเก่าๆถ้าไล่ลงไปลึกๆนนจะเห็นนะครับ ภูตะวัน อ่า
แม่เขาจะห่วง
ส่วนแม่นี่ก็ โอ้โห เดี๋ยวผมจะ ต้องเดินไปถ่ายทางโน้นถึงจะแจ่ม นี่นะครับแม่นี้ อ่าชื่อแม่บัวลอยนะครับส่วนสูง
ค่ะลูกชื่อกัปตันนะคะเนี่ย
ร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับแม่ของเขาเนี่ย เป็นแม่เอ่อ ห่วงลูกตินเนี่ย
เขาจะห่วงลูกหน่อยเวลาคลอดลูกอะค่ะ
อืมจะห่วงลูกแน่ เออนู่นนะครับนี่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 มีชื่อยังครับเนี่ย
กัปตันค่ะ
กัปตันชื่อกัปตันนะครับเป็นเพศผู้ชื่อกัปตันเป็นลูก
ชื่อกัปตัน ภูตะวัน
ของภูตะวัน อู้น่ารักดีครับมีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนอุ้ยฐานเขาใหญ่กระดานเขาใหญ่มาก เพิ่งยี่สิบวันเองเนี่ย
ยี่สิบวันค่ะ
เออ รู้เลยว่าไอไอเขานี่ออกมา ใหญ่นะครับตัวเนี้ย มีความรู้สึกว่าคอนี่เป็นคอปลาหมอตันตึกเลย อ่าจองนะครับจองไว้ที่เท่าไหร่นะ
แปดหมื่นห้าค่ะ
แปดหมื่นห้านะครับ อ่าถ้าท่านไหนสนใจนะครับลูกของแม่บัวลอย แม่เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับ เป็นเหล่าอุทัยแท้ อ่าเขานี่สวยมากเลยครับพระลีเขาจะเป็นเขาลำเทียนนะครับอ่าฐานเขาค่อนข้างจะใหญ่ วงเขาสวยนะครับ แม่เนี่ย อ่าแข้งขาเล็บๆทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ อ่าลูกก็คือตัวนี้นะครับ น้อง กัปตัน เปิดไว้ที่แปดหมื่น
ห้าพัน
ห้าพันบาทนะครับ ตอนนี้ได้ยี่สิบวัน ก็น่าจะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหม
หลังน่าจะหลัง
ปีใหม่เลยปีใหม่ไปหน่อยนึงเนาะ
เลยไปค่ะเลยค่ะสิบเดือนจับอะค่ะ
เออจับได้นะครับสิบเดือนเนี่ยจับได้
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีพี่ตัวหนึ่งชื่อ บุญหนุนอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูบุญหนุนนะครับ นี่น้องบุญหนุนนะครับ มาแล้ว วันนั้นเรามาคลิปที่แล้วเนี่ยเรามามาเจอก้านกล้วยเนาะ
ค่ะ
ก้านกล้วยไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วค่ะ
เอ่อไปอยู่ที่จังหวัดไหน
สุโขทัยค่ะ
สุโขทัยนะครับ
ค่ะ
อ่าพี่น้องที่สุโขทัยก็มาเอาไปเลี้ยงแล้วนะครับ ตอนนี้น้องบุญหนุนเนี่ย ก็ ยังอยู่นะครับ เป็นลูกสาวของเอ่อใหญ่
ใหญ่ห้างนา
ห้างนานะครับ เกิดจากการทับจริงตัวนี้มีใบรับประกันนะครับ
มีใบค่ะ
มีใบรับประกัน อ่า ตัวนี้ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่เคยวัดไหม
ยังไม่เคยวัดนะคะเนี่ย
อ่ายังไม่เคยวัดนะแต่ผมดูด้วยสายตาเนี่ย
ใช่
เออเดี๋ยวหรือจะวัดลองวัดดู
ก็ลองลองได้ค่ะลองได้
เอ้ผมถือไม้มาไว้ตรงไหน
ค่ะเอาให้น้องชวนเลย
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ส่วนสูงนะครับ วัดแล้วนะครับ ได้ร้อยสามสิบห้า อ่าลักษณะของ น้องบุญหนุนนี่นะครับ จะเป็นควายค่อนข้างจะสูงลอยนะครับ แข้งขาดีมากเลย อ่าแล้วก็มีลักษณะยาวนะครับ ตำหนิไม่มีที่ไหนเลยเนาะ
ไม่มี
หางไม่ดอกนะครับ แข้งขาดีมากเล็บดีครับ อ่าลูกใหญ่ห้างนาโอ้ไม่ใช่เอ้ยใช่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ห้างนานะครับ มีใบรับประกันเป็นใบรับประกันว่าทับจริงนะครับ ไม่ใช่ทับหลอด ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ขวบกว่าแล้วค่ะน่าจะประมาณขวบสี่เดือนแล้วค่ะตอนเนี้ย
กว่ากว่าแล้วแล้ว เออราคา
เก้าหมื่นบาท
เก้าหมื่นบาทเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมค่ะ
อ่านะครับ ท่านที่ อ่าเคยชมคลิปเก่านะครับ ก็ยังราคานี้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ อ่า เป็นสาวขึ้นมาอีกนะครับ เรื่อยๆอ่าราคาเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
จะเท่าแม่แล้วค่ะ
อ่า เออสูงเท่าแม่แล้วนี่
จะเท่าแม่
นี่คือแม่เขานะครับเนี่ย
แม่เขาค่ะ
แม่อะไรนะแม่
แม่ฝ้ายค่ะ
แม่ฝ้ายนะครับแม่ฝ้ายเนี่ยให้ลูกดีนะส่วนลูกเขาตัวนั้นนะครับ
แม่ฝ้าย
ที่ออกจากคลิปที่แล้วเนี่ย
ลูกแสง
ตัวเผือกตัวนั้นนะครับ มีเจ้าของแล้ว จะไปอยู่ที่
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับ อืมเดี๋ยวจะพาไปดูพี่น้องที่อยู่กาฬสินธุ์นะมาจองไว้แล้วนะครับ อ่า ช่วงปีใหม่นี้ก็น่าจะ อ่า ไปปลายปีนะครับ น่าจะจับได้ อ่าสำหรับน้องบุญหนุนนี่ก็ จับได้แล้วครับ อายุก็ เอ่อ
พร้อมจับได้แล้วค่ะถ้าสนใจนะ
น่าจะอีกสักกี่เดือนเขาจะขึ้นสัตว์ได้ตัวเนี้ย
มันต้องสองขวบกว่าค่ะ
สองขวบกว่าเนาะ
ค่ะ
อืม
น่าจะอีกเป็นปีแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว จูงหน้าไปทางโน้นที่ ขายดีนะครับ ยอลูกยอยอท้ายดีเครื่องดีครับ เนี่ย พวงหาง ยาวครับพวงหางใหญ่แล้วก็ รังนมสีเต้าครบนะครับ อ่ารังนมสีเต้าครบแล้วก็เครื่องดี เอ่อท้ายดีนะครับ นี่ ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับไปไกลแน่เพราะว่า อ่าดูลักษณะไหมครับเนี่ยสูงลอย ในห้างนานี่ครับ ชอบจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับ เจ้าของนะครับ ให้ลูกดีจริงๆ อ่าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ อ่าพูดคุยกันได้ครับเรื่องราคานี่ต่อรองได้เนาะ
คุยกันได้ค่ะ
คุยกันได้นะครับ ท้ายสวยว่ะควายตัวนี้ผมว่าควายตัวนี้สูงไป ต้องสูงใหญ่แน่เลยเนี่ย
มันสูงถ้าเทียบเนี่ย
เออเพราะแข้งขามันลอย
เทียบกับหนู มันสูงแล้วขามันก็ยาวค่ะ
เออ ใช่แข้งขาดีเล็บดีนะครับ เล็บดีแข้งขาดี เป็นควายที่มีความเชื่อง ลักษณะรูปร่างหน้าตานี่ นี่ หัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แม่เขาเป็นเผือกถ้า อ่าอยู่ในร่างกายของเขาเนี่ยน่าจะมีอ่าความเป็นเผือกอยู่นะ ถ้าบางที
แม่เขาเผือก
ถ้าเขาอุ้มท้องไปเนี่ยอาจจะเกิดมาเป็นลูกเผือกก็ได้เนาะ เออเพราะว่าแม่เขาเป็นเผือกนะครับ นี่ แม่เป็นสาวขึ้นกว่าเดิมวันนั้นยังเปรียวอยู่เลย
ค่ะอย่างนั้นตัวเล็กเพียง
เออตอนนี้เชื่องเริ่มนิ่งละเริ่มนิ่งละ
ตอนนี้เชื่องแล้วก็สูงขึ้น
เอาละครับนี่น้องบุญหนุนนะครับเก้าหมื่นครับจับได้แล้วครับ สนใจก็กินกลางมาได้นะครับ เอาละ นี่ คือน้องอะไรนะ น้อง
นั้น
น้องอะไรนะเผือกเนี่ย
ชื่อ
อืมนี่นะครับคือพี่น้องทางกาฬสินธุ์เนี่ย จองไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากดูคลิปที่ออกไปคราวที่แล้วนี่ก็ อ่าสวยจริงๆครับ อ่าเล็บเล็บนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่วันนั้นไม่ได้ถ่าย เล็บเห็นไหมครับเนี่ยเล็บ ตัวจริงเขามาดูยังครับเนี่ย
เขายังไม่ได้มาดูค่ะเขาเขาดูอ่ะใช่ค่ะ
ยังไม่ได้มาดูใช่ไหม เออสิเบิ้งไห้เด้อ
เขาโอนมัดจำแล้วค่ะ
อัน เห็นไหมเนี่ยเขาเนี่ยป๊าดตัวนี่ไหมเป็นเขาอ่าเผือกแก้วนะครับเนี่ยเผือกแก้วใสเลยเนี่ย เออขั้นใดไปก็จะมาลูบมาค้ำดูอะไรเด้อแก้วแตกบาดมือเด้อ เออ เชื่องครับเชื่องเชื่องเชื่อง นี่แค่หกเดือนนั้นเนี่ยนะ เป็นตาฮักอยู่ครับเป็นตาฮักอยู่ อืม เดี๋ยว จะพาไปชมพระเอกก่อน อ่าติดตามการ อัปเดตการเจริญเติบโตของเขา เออ
เข้าได้ค่ะ
เขาเข้าได้ไหม
เข้าได้เชื่อง
เออ พอละอันนี้คือทองจูเนียร์นะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่าขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออ่าผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ อ่า เจ ที Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับสำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับสองช้อนอ่าหรือน้ำนะครับ ห้าสิบลิตรนะครับอ่าสองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่าหรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่าวัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัมก็คืออ่าใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คืออ่าสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม เจ ที Smart Buff อ่าทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของอ่าระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่าอย่างอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย อ่ารุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย อ่าสูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรอ่าพิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับคุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนมอ่าและโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับอ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับแล้วก็ สามสูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อครบสามกระปุกนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับอ่าผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสามซองลดทันทีครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ หนึ่งเส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ ทองจูเนียร์ ก็ ดีกรีก็คือ อันดับอันดับสองที่
ลุ่มน้ำ
อ่าเวทีอุทัยธานีครั้งที่สิบเอ็ดนะครับรุ่นลุ่มน้ำสแกกรังนะครับเนี่ย
รุ่นทั่วไป
เป็นลูกชายของทองตีนโต อ่าตอนนี้ก็ อ่าประจำอยู่ที่โชคธนพัฒน์นี่นะครับเห็นว่าขึ้นทับแล้ว
เมื่อวานนี้มันตามตุ๊กเมียแล้วค่ะ
ไง
<laughs> ปีนแล้ว
แล้ว
ปีนแต่ไม่เห็นว่าจะ
แล้วทับทับได้ไหม
ไม่แน่ใจอะค่ะมันมองไกล
ไง เอออายุเท่าไหร่นะเนี่ย
ๆตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบแปดเอ่อขวบแปดเดือนนะคะ
ขวบแปดเดือนอืมอืมอืมโอ้ยควายขวบแปดเดือนเนาะจริงๆทับก็ยังก็ยังไม่ได้หรอก
ไม่ติดอะ
เออยังไม่ติดดอกน้ำเชื้อไม่แข็งแรงแต่ว่าโครงสร้างกระดูกนี่ มันโอ้โหสุดยอดจริงๆควายตัวนี้ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยนะ อายุแค่ยังไม่ถึงสองขวบนี่
ยังเขายังไม่ถึงสองขวบ
ดูลักษณะนี่มันควายที่มี อ่าอ่ามีความเจริญเติบโตเต็มที่นะครับแต่ว่าเขาอายุเพียงแค่ปีกว่าเอง ควายที่มีอ่าสายเลือดที่โดดเด่นเนี่ยดูลักษณะไม่ยากเลยครับ นี่อย่างตัวนี้นะพันธุกรรมของเขาอะเนาะ หัวใหญ่มากนะครับเหมือนเหมือนพ่อเลยพ่อทองเนี่ยนะ หัวจะใหญ่แล้วก็ฐานเขาเห็นไหมครับเนี่ยฐานเขาดูพลีเขายังไม่มีเลย เรียบนะเรียบเลย เนี่ยถ้าประมาณสองปีไปแล้วเนี่ยก็จะมี ก็จะมีออกมาแบบนี้นะครับ อืม ขายเทยทุกอย่างหางโอ้ อะ ทองจูเนียร์นะครับ <laughs> พระเอกของเรา นู่นขาเขาอะ โอ้สมพ่อเพิ่นนอนสบายแล้วแม่พุ่นล่ะ ว่าเป็นอีหยังอยู่เทิงนี่แม่บ่ได้แท้พัดลม อันเจ้าของนี่นอนพุ่นได้อยู่อู้ฮ้อนคือหยังนี่ได้เจ้าของแต่ว่าควายเปิดพัดลมให้เบิ่งได้เพียงพุ่นน่ะ
เจ้าของ
<laughs> เอาละ มีอีกไหมที่เราจะเปิดจองเปิดอะไร
มีสองตัวเท่านี้แหละค่ะ
โอ้เนาะ อ่าสนใจยังไงก็ลองโทรมาคุยกันนะครับเรื่องราคานะ ปลายชาแนลชัยมงคลนะครับก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ